ตอนแรกนี่ก็ไม่ได้กะจะแบบเล่น all rounder หรอกนะ แต่ว่าเห็นกด all rounder กันมาสามตัวละ ก็เลยไม่อยากจะต่อต้าน ทำแต้มกัน มีการดักต่อยกูด้วยนะลูคาริโอ เดี๋ยว patch หน้าแกก็โดน nerf แล้ว ต่อยให้สบายใจเลย เออไคริวก็จะโดน nerf เหมือนกันนี่หว่า patch หน้านะ เป่าไฟไม่โดนใครเลยทำแต้มไป จะรอดไหม จะรอดไหม เออไม่รอด เล่นกันแบบชิวๆแล้วกัน ผมไม่ได้ไปพันแปดสักทีเนี่ย แพ้ชนะแพ้ชนะวนเวียนอยู่แถวเนี้ยพันเจ็ดตอนนี้หมาเลเวลเจ็ดแล้วนะ เดี๋ยวผมขออีกตัวเดียวเรียบร้อยนะ ตอนนี้เลเวลห้านะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นสาย Dragon Dance บวกกับสาย beam เป็นการส่งท้ายให้ไคริวนะ ยิงไม่โดนนะไม่เป็นไร รอมันลงมาก่อน อยากทำแต้มก็ทำไปนะ ไม่ได้นะ โอ้โห เสียดายนะหมา ไม่ได้นะ อ่า เรียบร้อยนะ ได้ตัวหนึ่ง เรียบร้อยนะ อีกตัวหนึ่งนะหมาเก็บไปได้นะ เพราะว่าสาย beam มันจะโดน nerf นะ ดังนั้นก็ใครอยากเล่นสาย beam โหดๆต้องรีบเล่นเว้ย ส่วนการ nerf สาย beam นั้นตัวผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลย เพราะว่าผมเล่นสายข้าง <laughs> อยากจะ nerf ก็ nerf ไป สายข้างมันมีข้อเสียค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดว่าเจออีกทีมหนึ่งที่แบบซีซีหนา มันจะเล่นไม่ออกเว้ย แต่ถ้าเกิดว่าอีกทีมหนึ่งแบบไม่มีซีซีเงี้ย จะเป็นอะไรที่โหดมากนะ ส่วนสาย beam มันแบบค่อนข้างพิวแล้วก็ทำ damage ได้ดีกว่า ลาดทรัพยากรก็ดีกว่า หมามาแล้ว เล่นมาเลย มันบินหนีไปละ เอาเต่าเลย ลูคาริโอรักทำแต้มนะ แต่ว่าเรื่องการ buff การ nerf อันนี้ยังไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันยังไม่เป็น official เนาะ เป็นแบบเออข้อมูลหลุดอะไรประมาณเนี้ย แต่คิดว่าก็คงมีการ nerf แหละ ไคริวสาย beam มันโหดจริง มันแบบขี้โกง ขี้โกงเกินไป โอเคได้เต่านะ ไม่มีใครมาแย่งจริงเหรอวะเขานอนกันหมดแล้วเหรอ สบายเลยได้ทั้งโลตอมได้ทั้งเต่าบานะอยู่ด้านล่างเนี้ย ลูคาริโอมาหมาอัพขวนอยู่ในมุกไปแล้วครับผม โอ้โห อย่างสวยอะ beam แบบไม่เห็นตัวก็ได้ kill อะยังไงดีวะ เรียกไม่ถูก โดนอยู่เว้ยโอ้แต่ว่าไม่ได้ kill นะ ยังไม่ห้านาทีนะ เขาจำมากันไม่ได้ แต่ว่าเขามากันแล้วนะ แต่ว่าไม่ทันนะ ผมทำแต้มไปก่อนแล้วว่าโดนลุมอยู่ มา ลุมมัน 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 โอ้ มากอด <laughs> โอ้ ไม่ได้ kill เสียดายไม่ได้ kill โอ้ ตายว่ะ มา โอ้ใส่ buddy barrier มาแน่นอนเลย ลูคาริโอเนี่ย อยู่ใน move แล้วแบบโลเด้งอ่ะ ยิง beam ว่าวแวะ เนื้อ <laughs> เขาเรียกว่าดึงจังหวะเว้ย ผมดึงจังหวะตอนนี้แบบมันจะล่วงใส่ผมไง แล้วก็ดังทำแต้มอะไรประมาณเนี้ย เออเราก็จะหลบ damage ได้ช็อตหนึ่งเว้ย ทุกอย่างมันอยู่ใน การคำนวณเว้ย คือเมื่อกี้ผมบินอยู่ไม่ใช่เหรอวะมันขึ้นไปจิกผมบนฟ้าเหรอ โอเคได้นกอยู่ เหลือลูคาริโอนะผมยังไม่ได้ยิง beam เลย เรียบร้อยโหดจริงว่าสายยิง beam เนี่ยเวลาจะเล่นสายยิง beam อ่ะจะต้องแบบมองที่ด้านล่างเว้ยมันจะบอกว่าเราแบบมี stack เท่าไหร่นะ stack สามแล้วยิงบอกเลยว่าโคตรแรง แล้วไคริว วู้ฮู้ แล้วไคริวเป็นตัวที่แบบหนาอยู่ด้วยนะ แล้วผมจะรอดยังไงวะเนี่ย น่าจะรอดลูคาริโอไม่สนใจผมอ่ะ นะอยากบวกอ่ะใจมันอยากบวกอ่ะเรียบร้อยลูคาริโอโอ้โหเรียบร้อยครับผม เฮ้ย โอ้ดีนะมันอยู่ใน move ไม่โดน โอเค รอดไว้รอดไว้รอดไว้มาแล้วมังกรสองเอ้ยไม่ใช่มังกรหนึ่งจิ้งเหลนหนึ่งต้องไหวดิต้องไหวดิต้องไหวดิไป สไลด์ผิดด้านโอ้โห อ้าวมาจิ้งเหลนมาทับหมา หมาหรือเปล่าวะโอ้โหตายเรียกไอ้จิ้งเหลน มีประโยชน์อะไรวะเนี่ยเอามาโจมาแล้ว หยอกหยอกหยอก เดี๋ยวแพทหน้าเขาก็ได้บัฟแล้วจิ้งเหลนนะบนมีประเด็นเว้ยไปไปมามาลูคาริโอลูคาริโอโดนไป โอ้โห มันอยู่ใน move เกาะขึ้น ไม่รอดครับผม เฮ้ยมาแล้ววะอลิเก่ามาเจอกันหน่อยมามาดิมาดิเดี๋ยวนะสองนาทียี่สิบวิ จะเก็บมันเลยดีเปล่าวะ หมาอยู่ตรงนี้ เอาหมาดีกว่า ไม่ได้นะเออไม่รู้จะทำอะไรแล้วเออมาตั้งทรงแถวนี้แล้วกันเดี๋ยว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 เหมือนว่าที่ดินแดนของเราจะมีประเด็นเว้ยกบกบกบมันน่าจะรักทำแต้มแน่นอนนะ บานะไปไหนเราไม่รู้เหมือนกัน เก็บกบดีกว่ากบเป็นตัว damage ไม่รอดจ้ะ ไม่ทัน โอ้มันรอดไปแล้วนะแต่ว่าพี่กามโตเล่นไปแล้วครับผมหนึ่งร้อยแต้มนะ มาแล้วว่าพี่กามโตโดนไล่อยู่พี่กามโตโดนไล่อยู่ยังไงดียังไงดี เดี๋ยวนะ มันเปิดอยู่ในมูฟอ่ะมันเลยได้โล่อ่ะ สวย เออไหวหรือเปล่าวะ จะไหวหรือเปล่าวะเอาได้จ้าปีเตอร์ว้าวมามามาอ่าเล่นมันก่อนเล่นมันก่อนความแค้นอลิเก่าเรียบร้อยครับผม โอ้โหห้าสิบแต้ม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 สี่คน สี่ร้อยแต้มไปดิทั้งเงี้ย บอกเลยว่าแต้มจะแบบขาดแบบโคตรๆเลย step เก่า step เดิมสามสิบแปดแต้มคูณสองเป็นกับ อ่าไอตกเลข <laughs> เจ็ดสิบหกเว้ยมันสถานการณ์คับขันเว้ย มันเลยแบบคำนวณเลขไม่ทัน แปดร้อยต่อหกร้อยนะ เฮ้ย เอ็ม วี พี ว่ะ จ่าย damage ไป หกหมื่นเจ็ดพัน นะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด แต้มวนเวียนอยู่แถวเนี้ยไม่ไปไหนเลย ฉันเป็นหมีติดที่ ฉันคือหมี คือหมีที่มีหอย หรือจะเรียกฉันว่าหมีหอยก็ได้ โอ้ ฉันได้คิวด้วย บอกเลยว่าฉันเนี่ยไม่ค่อยได้เดินไปเล่นไหนเลย เอามาโจ เอามาโจ เตะกูอีกแล้ว มึงเป็นอะไรกับกูมากไหมเนี่ย แต่ว่าได้โลตอมอยู่นะ เออสำหรับหมีหอยเนี่ยผมเออไม่ค่อยได้เล่นบ่อยเท่าไหร่นะก็เล่นอยู่ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่บอกเลย สายน้ำร้อนเนี่ยมันอัพมาใหม่เว้ยมันเอ่อน่าจะแรงขึ้นนะน่าจะประมาณนั้น อ้าวโลตอมแตกสลายกลายเป็นฝุ่นผงไปซะละ อ่า อ่าตายแม่งเฮ้ย ไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้ผมเล่นหมีหอย <laughs> ผมเล่นสายจับไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ปิกาจูเรามาช่วยแล้วปิกาจูจะรอดหรือเปล่านี่เราจะทำยังไงกันดีถึงจะช่วยปิกาจูได้น้ำร้อนฉีดไปปิกาจูยังรอดอยู่แล้วกูจับหมี <laughs> โอ้เย่โอ้เย่ <laughs> ได้ปะได้ดิเรียบร้อยแล้วไคริวเก็บไปได้นะ ผมบอกแล้วว่าผมเนี่ยเล็ง skill แม่น ปูมันจะวิ่งไปทำแต้มอยู่นะนั่นไงมันจะลักทำแต้มเว้ยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหไม่ทันครับผมแต่ว่าจับปูได้ช็อตนี้เอาแหละทีมเขาไม่มีแท้งตอน fight ฟิเซอร์ลำบากแน่นอนนะถ้าไม่มีคนยืนให้ นานี่ มันโล่หนาจริงๆว่ะ รอดเหรอน่าจะรอดแหละ แต่ว่าเหมือนว่าจะมีไฟนะเอาแล้ว ยังไงดีผมจะต้องจับเอสเบิร์นฝ่ายตรงข้ามเว้ยไม่งั้นเดี๋ยวมันอยู่ใน move เอาจับได้เว้ยโอ้โหแล้วเอสเบิร์นฝ่ายเราลัดฟิเซอร์ไปได้นะเรียบร้อยเก็บกระต่ายได้อีกหนึ่งช็อตนะและไอ้ตัวนี้ปล่อยแม่งไปดีไหมเนี่ยหมามา โคตรแรงโคตรแรง โคตรแรง ไม่รอดแล้วไม่ได้ทำแต้มแล้วอย่างนี้ ไม่ได้ทำแต้มนะ เอามาโจกำลังจะทำร้อยแต้ม กันได้ปะถ้าจะกันได้อยู่แล้วไคริวทำแต้มไม่ได้นะสิบสี่แต้ม เออไม่รู้แล้วอย่างนี้ใครจะชนะเนี่ย โอ้ หมาแม่งแบบตบโคตรหนักอ่ะเมื่อกี้ โอเค แต่ว่าป้อมเราเหลือเยอะกว่าไงแต่ว่าอะไรมันก็เกิดอ้าวเรียบร้อยนะอย่างเงี้ย confirm แล้วว่าเราเกมนำอยู่ เพราะบางทีจำนวนป้อมก็มันบอกได้ระดับหนึ่งเว้ยแต่ว่าสังเกตที่ป้ายชัวร์กว่า มาเขาจะมาทำแต้มว่ะ ใช้ดึงกลับมาหาได้โอเคสวย ปูมาว่ะ โอ้โห unstoppable ก่อนถ้าจับได้ก่อน เสียละเสียละร้อยแต้มเสียร้อยแต้มเลยเกาะมันหนาหยุดไม่ได้หรอกแต่ถ้าเกิดว่าจับมันได้ก่อนงี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง ไม่ดิ ต่อให้จับมันได้ก่อนมันก็มาอยู่ใน move ตอนหลังก็ได้ เสียร้อยแต้มอยู่ดิ สกอร์ชิล buddy barrier อยู่แล้ว ชนะอยู่อ่ะห้าร้อยต่อสี่ร้อยขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ